การพบกัน ระหว่าง นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย อันวาอิบราฮิม กับอดีตนายกรัฐมนตรี ดร.ทักษิณชินวัตร ที่พบกันกลางทะเล บนเรือยอชต์ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ จาก ผู้ที่สนใจการบ้านการเมือง เปรียบเสมือนบัวสี่เหล่าครับ บางคนมีอิจฉาริษยาวิพากษ์วิจารณ์ เหมือน บัวที่อยู่ใต้ตม เหลือแต่จะเป็นภักษาหารของเต่าและปลา ไม่พยายามที่จะตามโลกให้ทันครับ วิพากษ์วิจารณ์ไปบอกว่า ทักษิณชินวัตรไปพูดกับ อันวาอิบราฮิมในฐานะอะไร ทำตัวเป็นล็อบบี้ยิสต์อะไรทำนองนั้นครับ แม่ผมนี่ช่างสังเวชจริงๆ ตามสถานการณ์การบ้านการเมืองไม่ทัน ดร.ทักษิณชินวัตรถูกแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาส่วนตัว ของประธานสมาคมอาเซียน ซึ่งนายกรัฐมนตรีมาเลเซียจะเป็นประธานในปีใหม่ที่จะถึงนี้ครับ การที่ไปพบกันเนี่ยมีแต่ประโยชน์ได้ประโยชน์ ไม่เฉพาะมาเลเซียกับประเทศไทย ได้ประโยชน์ทั้ง 10 ประเทศในอาเซียนครับ เพราะนายกรัฐมนตรี อันวาอิบราฮิมมองเห็นศักยภาพในตัวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร มองข้ามตัณหา มองข้ามความอิจฉาส่วนตัวเป็นเรื่องส่วนรวมเรื่องสันติภาพเรื่องเศรษฐกิจเรื่องประสบการณ์ ในการที่จะทำให้ อาณาเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีสันติภาพไม่ว่าเรื่องเมียนมาชายแดนภาคใต้ เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องมากมายครับการเมืองเรื่องวัฒนธรรม เป็นเรื่องอาศัยประสบการณ์ที่จะผลักดัน อาเซียนให้ไปสู่ เป็นภูมิภาคที่ได้รับความเกรงใจจากสหภาพยุโรปจากสหรัฐอเมริกาหรือจากทุกภูมิภาคเพราะ ประชากรของอาเซียนรวมตัวกันประมาณ700ล้าน แต่ยังมีนักการเมืองของไทยครับล้าหลัง จนอิจฉาตาร้อนบอกว่าไปพูดเจรจากันในฐานะอะไร เป็นล็อบบี้ยิสต์ใช่ไหมอะไรนั้นครับ นี่แสดงว่า ตามไม่ทัน <laughs> น่าสงสารนักการเมืองผู้มีความอิจฉาตาร้อนเป็นที่ตั้ง ผมบอกว่าเขาเจรจากันมีแต่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่อาเซียนให้แก่ประเทศไทยและมาเลเซีย ตัวเองทำหน้าที่ให้เป็นนักการเมืองที่มัน มีความเข้าใจต่อสถานการณ์จะดีกว่านะครับ <laughs> ไม่อยากทำให้ปีใหม่ เป็นปีที่มีความเศร้าสลดกับความรู้เท่าหางอึ่งของนักการเมืองบางคนครับ